คือถ้าเกาหลีเหนือผลิต smartphone หน้าตามันจะเป็นยังไง มันจะเหมือนกับซัมซุงหรือว่า iPhone ที่เรารู้จักกันดีหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ smartphone สัญชาติเกาหลีเหนือเนี่ยไม่มีขายทั่วไป ถ้าใครอยากได้ต้องบินไปซื้อเอาเอง ซึ่งใครจะไปไง เอาเป็นว่าพอจะมีเวลาไหมล่ะ เดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ประเทศเกาหลีเหนือที่ดูเหมือนจะ low-tech เหมือนจะล้าหลัง ถ้าไม่นับระเบิดนิวเคลียร์นะ คือเริ่มต้นแบบนี้ก่อน smartphone ที่รัฐบาลเกาหลีเหนืออ้างว่า ขีดเส้นใต้คำว่าอ้างว่า ผลิตในเกาหลีเหนือมีชื่อว่าอารีรัง 151 ออกมาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในปี 2013 ซึ่งไอ้คำว่าอารีรังอ่ะก็มาจากชื่อเพลงพื้นบ้านชื่อดังของเกาหลีเหนือนั่นแหละ แต่เดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีว่าทำไมถึงใช้คำว่าอ้างว่าผลิตในประเทศ คือจริงๆ ก่อนปี 2013 ที่จะมี smartphone รุ่นแรกที่อ้างว่าผลิตในเกาหลีเหนือ ก็ได้มีบริการเครือข่ายทางโทรศัพท์มือถืออยู่ก่อนหน้านั้นประมาณ 4-5 ปีแล้ว เป็นการร่วมมือของรัฐบาลเกาหลีเหนือ กับบริษัทที่ชื่อว่า Orascom จากประเทศอียิปต์มาทำการเปิดบริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ 3G ย้อนกลับไปในปี 2008 ซึ่งก็ถือว่าเริ่มไม่ช้านะ คือถ้าเทียบกับประเทศไทยอ่ะก็ได้มีการเริ่มต้นทดลองใช้ 3G ในปี 2007 คือในเวลานั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดสำหรับเกาหลีเหนือเหมือนกันนะ เพราะการที่จะร่วมทุนกับต่างชาติทำโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆในเกาหลีเหนือ หรือเรียกว่าแทบไม่เคยเกิดขึ้นเลย แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ได้ให้ข้อมูลว่าเกาหลีเหนือและอียิปต์มีความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดีต่อกัน อียิปต์เป็นประเทศที่ไม่ได้คว่ำบาตรเกาหลีเหนือ และบริษัทโอลาสคอมของอียิปต์เนี่ยก็ถือว่ามีประสบการณ์และมีความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีการสื่อสาร ถึงแม้ว่าต่อมาบริษัทโอลาสคอมจากประเทศอียิปต์เนี่ยจะสูญเสียการควบคุมทางธุรกิจในเกาหลีเหนือไปอย่างสิ้นเชิงก็ตาม ในยุคแรกๆของโทรศัพท์มือถือในเกาหลีเหนือ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ smartphone ที่ผลิตมาจากประเทศจีน แต่จุดเปลี่ยนของมันก็คือวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2013 เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญในประวัติศาสตร์เทคโนโลยีของเกาหลีเหนือเลย เพราะได้มีการเปิดตัว smartphone อารีรัง ที่อ้างว่าผลิตในประเทศเกาหลีเหนือ รวมถึงมีการรายงานข่าวจากสำนักข่าวกลางเกาหลีเหนือ KCNA ซึ่งเป็นสำนักข่าวของรัฐบาลเกาหลีเหนือว่า ท่านผู้นำคิมจองอึนได้ไปเยี่ยมโรงงานผลิต smartphone อารีรังนี้ด้วยตัวเองเลย ในข่าวก็จะมีเนื้อหาประมาณว่าเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ smartphone อารีรังถึงคุณภาพ รวมถึงฟังก์ชันต่างๆ และก็ให้ท่านผู้นำได้ทำการตรวจสอบและทดลองใช้ด้วย จนท่านผู้นำคิมได้ยกย่อง smartphone อารีรังนี้ ว่าเป็น smartphone ที่ใช้งานง่าย สะดวกสบายที่สุด และไม่กระทบต่อความมั่นคง คือ smartphone อารีรังรุ่น 151 เนี่ยอาจจะไม่ใช่รุ่นแรกที่อ้างว่าผลิตในเกาหลีเหนือ เพราะบางข้อมูลก็บอกว่ามีมาก่อนหน้านี้ 1 รุ่น แต่อารีรังรุ่น 151 เนี่ยเป็นรุ่นแรกที่คิมภาคภูมิใจ เป็นโทรศัพท์มือถือ smartphone ที่ลงตัวที่สุด แต่ก่อนที่จะไปลงในรายละเอียดสำหรับ smartphone อารีรัง 151 เนี่ย เรามาที่คำถามนี้ก่อนว่ามันผลิตในประเทศเกาหลีเหนือจริงเหรอ คือได้มีนักวิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตว่า โรงงานที่คิมไปเยี่ยมชมนั้นน่ะดูไม่ค่อยจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมาก ไม่เห็นลายหรือว่าสายการผลิตเลย นักวิเคราะห์จึงเชื่อว่าจริง ๆ แล้วอารีลังเจ้า smartphone แห่งเกาหลีเหนือเนี่ยมันผลิตในประเทศจีน และโรงงานที่คิมไปเยี่ยมชมนั้นน่ะมีหน้าที่แค่ทำการตรวจสอบ และใส่กล่องบรรจุภัณฑ์เท่านั้นเอง รวมถึงหน้าตาของเจ้า smartphone อารีลัง 151 อ่ะมันก็ไปคล้ายกับ smartphone ของจีนรุ่นหนึ่งในตอนนั้นด้วย คือเหมือนกันทุกอย่างทั้งขนาดเครื่องสเปคต่างๆ คือเรียกว่าต่างกันแค่โลโก้เท่านั้นน่ะ ก็คือเป็น smartphone OEM จากจีนหรือเปล่า แต่คำถามก็คือถ้ามันเป็น fake news หรือว่าเป็นข่าวปลอมจริงๆอ่ะทำไมเกาหลีเหนือต้องทำแบบนั้นด้วย คือนักวิเคราะห์บางคนเขาก็ให้ข้อมูลว่าอาจจะเป็นเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่น ความสามารถทางเทคโนโลยีของประเทศ หรืออาจจะเป็นเรื่องการส่งเสริมแนวคิดชาตินิยม คือผู้นำคิมอ่ะเคยออกมาพูดผ่านสื่อไว้ว่า smartphone อาจเป็นตัวทำลายอนาคตของชาติ และความมั่นคงได้ เนื่องจากอุปกรณ์ดังกล่าว เป็นช่องทางผ่านข้อมูลจากโลกภายนอก ซึ่งข้อมูลพวกนั้นสามารถมอมเมาเยาวชน สร้างค่านิยมผิดๆให้กับเยาวชนได้ คือโอเคแหละ ฟังมาถึงตรงนี้ก็พอจะจินตนาการออกว่าไอ้เจ้าโทรศัพท์หรือว่า smartphone อารีลังรุ่นนี้มันไม่เหมือนกับ smartphone ทั่วๆไปแน่นอน คือสิ่งที่รัฐบาลเกาหลีเหนือไม่ได้บอกนั่นก็คือ ต้องการใช้ smartphone อารีลัง 151 รุ่นนี้เหมือนเป็นเครื่องมือในการควบคุมปิดกั้นข้อมูลจากโลกภายนอกมากกว่า โดยมีการออกคำสั่งให้ประชาชนใช้ smartphone รุ่นนี้ได้เพียงรุ่นเดียวเท่านั้น เพื่อง่ายต่อการตรวจสอบข้อมูล และการควบคุมการสื่อสารของประชาชน พูดง่ายๆก็คือไม่ต้องการให้ประชาชนรับรู้เรื่องราวภายนอกประเทศ หรือแม้แต่ติดต่อญาติพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศผ่าน smartphone สำหรับราคาค่าตัวของ smartphone อารีลัง 151 ราคาที่ขายในตอนนั้นก็ไม่ได้ถูกเลยนะ ในปี 2013 ราคาค่าตัวของเจ้าอารีลัง 151 อยู่ระหว่าง 300 ถึง 400 US ดอลลาร์ ซึ่งถ้าเทียบกับ iPhone ในช่วงเวลานั้น มันจะคาบเกี่ยวกับ iPhone 5 ซึ่ง iPhone 5 ราคาเปิดตัวของมันอยู่ที่ราคา 199 ถึง 400 US ดอลลาร์ คือแล้วแต่ความจุก็เรียกว่าราคาชนกับ iPhone เลย ซึ่งก็ถือว่าแพงมากนะสำหรับประชาชนในเกาหลีเหนือ ที่มีรายได้เฉลี่ยเพียงแค่เดือนละ 3,000 บาทต่อเดือนนะคือถ้าเป็นไปตามข้อมูลจริงๆอ่ะก็แอบสงสัยเหมือนกันนะว่าทำไมขายแพงๆ คือคนที่จะเข้าถึงไอ้ smartphone ได้อ่ะก็เรียกว่าเป็นคนเฉพาะกลุ่มอ่ะเฉพาะคนมีเงินเศรษฐีหรือว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลเท่านั้นแหละ ชาวบ้านธรรมดาก็คือหมดสิทธิ์แต่จะถึงอย่างไรก็ตามในตอนนั้นน่ะไอ้เจ้า smartphone อารีลัง 151 อ่ะก็ได้รับความสนใจจากประชาชนทั่วไปไม่น้อย คือมันก็ดูน่าตื่นเต้นนะ smartphone รุ่นแรกที่ผลิตในประเทศอะไรแบบนี้แต่บางคนก็อาจจะสงสัยในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ความสามารถของมันอยู่เหมือนกัน โดยเจ้าอารีลัง 151 เนี่ยก็ใช้ระบบปฏิบัติการแบบ Android เลยนะ แต่จะเป็น Android เวอร์ชันที่มีการ modify หรือว่าปรับแต่งโดยรัฐบาลเกาหลีเหนือมาแล้ว ก็เรียกว่ามีการควบคุมจากรัฐบาลเกาหลีเหนือแบบเข้มงวดสุดๆ เจ้า smartphone อารีลัง 151 เนี่ยก็คือไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบปกติได้ แต่จะสามารถเชื่อมต่อสิ่งที่เรียกว่าอินทราเน็ตซึ่งคำนี้ผมเองก็เพิ่งเคยได้ยิน อธิบายง่ายๆก็คือ มันก็คล้ายๆกับอินเทอร์เน็ต แต่จะมีการควบคุมการเข้าถึงข้อมูลต่างๆ ที่รัฐบาลอนุญาตให้เข้าได้เท่านั้น ก็จะเป็นพวกข่าวสารภายในประเทศหรือว่าโฆษณาชวนเชื่อต่างๆ รวมถึงเจ้าอารีลัง 151 นี้เป็น smartphone ที่ไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แบบที่เราดาวน์โหลดกันใน Play Store หรือว่า App Store แต่ถ้าผู้ใช้ต้องการที่จะโหลดแอปพลิเคชัน หรือว่าโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ แต่ต้องไปโหลดที่ App Store ที่เป็น App Store จริงๆ หรืออารมณ์ก็คือร้านมือถือจริงๆ นั่นแหละ ซึ่งแน่นอนไอ้ร้านเหล่านี้มันก็มีอยู่ไม่กี่แห่ง ซึ่งทั้งหมดก็จะถูกควบคุมจากรัฐบาล โดยแอปพลิเคชันที่ประชาชนสามารถเลือกดาวน์โหลด หรือติดตั้งใน smartphone อารีรังได้ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการศึกษา วัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ของเกาหลีเหนือ หรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับผู้นำต่างๆของเกาหลีเหนือ รวมถึงไม่สามารถโทรหรือว่ารับสายจากต่างประเทศได้ แอปพลิเคชันอย่าง Line WhatsApp KakaoTalk หรือว่า WeChat เนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงหมดสิทธิ์คือถึงแม้ว่าเจ้าอารีลัง 151อ่ะมันจะมีกล้องหน้ากล้องหลังดูแผนที่ได้มีเครื่องคิดเลข แต่มันยังถือว่าเป็น smartphone อยู่ไหมนะ แต่ทางรัฐบาลก็พยายามจะเบี่ยงเบนสำหรับข้อจำกัดที่มันมีมากมายเสียเหลือเกินสำหรับเจ้า smartphone อารีลังนี้อยู่นะ เลยพยายามจะใส่เกมทดแทนมาให้ คือใส่ฝังเครื่องมาเลย ไม่ต้องออกไปดาวน์โหลดที่ไหนให้เสียเวลา คือในตอนนั้นเกมอะไรฮิตก็ใส่ให้หมดอย่างเช่น Candy Crush หรือว่า Angry Birds ก็ใส่มาทุกเวอร์ชันน่ะแต่แอปพลิเคชันที่ฝังติดเครื่องมา มันไม่ใช่แค่เกมเท่านั้น ยังมีอีก 2 แอปที่เรียกว่า Red Flag และ Trace Viewer สำหรับแอปแรก Red Flag มันจะคอยทำหน้าที่ตรวจสอบซอฟต์แวร์ในเครื่องว่ามีอะไรแปลกปลอม เช่น ถ้าผู้ใช้พยายามจะลงแอปพลิเคชันแปลกๆ พูดง่ายๆก็คือ มีการลงแอปพลิเคชันเถื่อนที่รัฐไม่อนุญาต ถ้าแอป Red Flag ตรวจพบ มันก็จะทำการหยุดคำสั่งต้องห้ามเหล่านั้น และลบข้อมูลทั้งหมดนั้นทิ้ง เพราะถือว่าเป็นภัยต่อรัฐ ส่วนแอปตัวที่ 2 ที่ชื่อว่า Trace Viewer เวลาที่เราเปิดแอปพลิเคชันใดๆใน smartphone อารีรัง มันก็จะทำการแคปหน้าจอแล้วซ่อนไฟล์เอาไว้ ซึ่งผู้ใช้จะไม่สามารถเข้าไปดูไฟล์หรือว่าลบไฟล์ได้ จะมีเพียงแค่เจ้าหน้าที่รัฐบาลเท่านั้น ที่สามารถเข้าถึงไฟล์เหล่านั้นในมือถือของเรา 2 แอปนี้ก็เปรียบเสมือนผู้คุม ไม่ให้ผู้ใช้ smartphone ในเกาหลีเหนือ เข้าถึงข้อมูลจากโลกภายนอกได้อีกชั้นหนึ่ง แต่ก็ต้องบอกแบบนี้หลังจากที่เกาหลีเหนือเปิดพรมแดนไปในปี 2023 หลังจากโควิด ตลาด smartphone ของเกาหลีเหนือก็เติบโตอย่างรวดเร็ว คือประชากรเขามี 25 ล้านคนใช่ไหมจากสถิติบอกว่ามากกว่า 1 ใน 4 ของประชากรทั้งหมด มีการใช้ smartphone หรือมีความต้องการ smartphone ทำให้แบรนด์ smartphone ภายในเกาหลีเหนือเนี่ยก็ขยายตัวเช่นกัน เรียกว่ามีมากกว่า 10 แบรนด์ มี smartphone ให้เลือกหลาย 10 รุ่น ราคาก็จะอยู่ประมาณ 3,000 ถึง 12,000 บาท ขึ้นอยู่กับฟีเจอร์ เรียกว่ารุ่นท็อปๆก็จะมีคุณสมบัติจัดเต็มทั้งเรื่องกล้อง คือเทียบเท่า smartphone ระดับกลางๆ ที่ขายกันในตลาดโลก ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ชิปจากไต้หวันแล้วก็แบตเตอรี่จากจีน แต่ไม่ว่าจะมีคุณสมบัติล้ำหรือว่ารุ่นเรือธงแค่ไหนอ่ะ มันก็ไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบปกติได้ รวมถึงไม่ว่าจะเป็นการโทรหรือว่าส่ง message ไปยังต่างประเทศก็ยังคงทำไม่ได้อยู่ดี แล้วถ้าถามว่ามันมี iPhone หรือว่า Samsung หรือว่ายี่ห้ออื่นๆที่ไม่ใช่ของเกาหลีเหนือขายบ้างไหม ก็ต้องบอกเลยว่ามี แต่มันมาในรูปแบบสินค้าลักลอบสินค้าผิดกฎหมายอะนะ แม้ว่ารัฐบาลเกาหลีเหนือจะมีมาตรการการควบคุม และการตรวจสอบ การลักลอบนำเข้ามาในประเทศเกาหลีเหนือแบบเข้มงวดก็ตาม มีการตรวจค้นตามบริเวณชายแดน โดยเฉพาะชายแดนที่ติดกับจีน ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางหลักในการลักลอบนำ smartphone เข้าประเทศ มีการใช้เครื่องตรวจจับสัญญาณโทรศัพท์มือถือ เพื่อค้นหาผู้ที่ใช้ smartphone ที่ลักลอบนำเข้าจากต่างประเทศ โดยเฉพาะบริเวณชายแดน และก็มีการให้รางวัลแก่ประชาชนที่มาแจ้งเบาะแส เกี่ยวกับการใช้ smartphone ลักลอบจากต่างประเทศ เพื่อสร้างแรงจูงใจ รวมถึงบทลงโทษที่รุนแรงสำหรับผู้ใช้ หรือว่าครอบครอง โทรศัพท์มือถือหรือว่า smartphone ที่ไม่ได้รับอนุญาต คือผู้ที่ถูกจับได้ว่าใช้ smartphone จากต่างประเทศ ก็อาจจะถูกจับกุมและถูกนำตัวไปสอบสวน โดยเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบว่ามีการให้ข้อมูล หรือสื่อสารกับบุคคลภายนอกหรือไม่ มีรายงานว่าผู้ที่ถูกจับกุมอาจจะได้รับโทษจำคุกเป็นระยะเวลานาน โดยเฉพาะหากมีหลักฐานว่าพวกเขาได้เผยแพร่ข้อมูลจากต่างประเทศ ในบางกรณีผู้ที่ถูกจับอาจจะถูกมองว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ และถึงแม้ว่าการประหารชีวิตจะลดน้อยลงในช่วงหลังๆ แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ ที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่รัฐมองว่าเป็นภัยต่อระบบการปกครอง หรือมีอิทธิพลในการล้มล้างรัฐบาล เรียกว่าการใช้ smartphone ยี่ห้อที่ไม่ได้รับอนุญาตในประเทศเกาหลีเหนือ มีความเสี่ยงสูงมาก แต่บางคนก็เรียกว่ายอมที่จะเสี่ยง ถึงขนาดต้องปิดบังโลโก้แกะโลโก้ออก แต่ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนั้น ไม่ใช่เพราะเอามาเป็น option โชว์ฐานะแน่นอน แต่เพราะ smartphone จากต่างประเทศอ่ะมันสามารถใช้งานแอปพลิเคชันส่งข้อความต่างๆ ที่จะช่วยให้ติดต่อกับญาติพี่น้องที่อยู่ในต่างประเทศได้ คือมีสถิติที่น่าสนใจสำหรับการใช้ iPhone ในประเทศเกาหลีเหนือ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างมีนัยยะ โดยเฉพาะกลุ่มคนชนชั้นสูงและผู้ที่มีฐานะดี ผู้เชี่ยวชาญให้ข้อมูลว่าอาจจะเป็นเพราะใน iPhone มีระบบการรักษาความปลอดภัย โดยเฉพาะฟีเจอร์ iMessage มีการเข้ารหัสข้อมูลทำให้ข้อความที่ส่งระหว่างผู้ใช้ iPhone ด้วยกันนั้น มีความปลอดภัยมากกว่า คือรัฐบาลติดตามได้ยากกว่านั่นเอง คือการใช้ smartphone จากต่างประเทศอ่ะ มันไม่ได้ส่งผลต่อตัวผู้ใช้เท่านั้น แต่มันยังส่งผลถึงสมาชิกในครอบครัวอีกด้วย เพราะสมาชิกคนในครอบครัวก็อาจจะถูกตรวจสอบแล้วก็ถูกลงโทษ หากเจ้าหน้าที่รัฐมองว่ามีการข้องเกี่ยวหรือว่ามีการเชื่อมโยงกันกับตัวผู้ใช้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องย้ำอีกทีว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรนะ หลายคนก็อาจจะมองว่านี่เป็นเพียงข้อมูลด้านเดียว มาจากชาติตะวันตกที่ไม่ชอบเกาหลีเหนือหรือเปล่า ซึ่งก็ตอบตรงนี้เลยว่าใช่ เพราะข้อมูลจากเกาหลีเหนือเนี่ยมันแทบหาไม่ได้เลยจริงๆ ซึ่งแน่นอนเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในประเทศเกาหลีเหนือที่เราเคยได้ยินกันมา มันก็ยังคงเป็นเรื่องลึกลับต่อไป แต่คำถามที่น่าสนใจและก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่มันหมุนเร็วไปขนาดนี้ โดยเฉพาะด้านข้อมูลข่าวสารที่ส่งหากันได้อย่างง่ายดายแม้จะอยู่คนละซีกโลกก็ตาม รัฐบาลเกาหลีเหนือจะสามารถปิดกั้นข้อมูลจากโลกภายนอก ไม่ให้ประชาชนได้รับรู้ได้อีกนานสักแค่ไหน และนี่ก็คือข้อมูลที่รวบรวมแล้วก็เรียบเรียงมาเล่าให้ทุกคนฟัง และถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ยังไม่ได้กด subscribe ก็ช่วยกด sub ให้หน่อยนะ แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับ The Hardcore Story เรื่องโหดแต่มีสาระ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากแล้วเจอกัน